โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราพาทุกคนกลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนเข้าไปเติมโค้ดนะครับทุกคนก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บก็จะแปะไว้นะครับผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บของ VIP ได้เลยนะครับทุกคนทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันเลยนะครับทุกคน ก็ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ เข้าไปนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ทุกคนก็จะมีช่องกรอกรหัสโค้ดอยู่ตรงด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนก็สำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะครับผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ ทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP RD LB K3 นะครับทุกคนก็กรอกตามนี้เลยนะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการตรงด้านล่างนี้ไปนะครับ <coughs> นี่นะผมก็จะแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้นะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองนะครับ นี่นะผมก็ดูที่ point คงเหลือนั่นเองนะผมก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนสำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยว ไว้มาเจอกันอีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ